เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมมาเปิดอ่าแต่เขาไม่ชอบออกกล้องนะ ฟังเสียงเอาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน เจอกัน เจอกัน
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรม Next Gen นะครับ Next Gen ดื้อๆเลย ซึ่งในคำว่า Gen เนี่ยภาษาบ้านผมมันแปลว่ามันแปลว่าจนนะ ไม่ใช่ว่ายากจนเลยหมายถึงว่าสวยเจนก็สวยจนอะไรเงี้ย ยากเจน ยากจนหล่อเจนหล่อจนหล่อจังเลยอะไรเงี้ยเออในความหมายมันคือจังเลยมากกว่าเออมากกว่าจนโอ้โหแต่แค่ชื่อกิจกรรมก็เป็นมงคลแล้วนะ Next Gen Next จนเนี่ยคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะหมายถึงคนจนอ่ะ <laughs> คุณอาจจะเป็นคนจนคนต่อไปก็ได้นะถ้าเล่นกิจกรรมนี้นะครับผม มาลุยเลยนะครับ เจ็ดพัน บาท ตอนแรกอาจจะเล่นสักไม่หรอก เจ็ดพัน แหละ เจ็ดพัน แหละ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคนดูยุอีกไปแลกมาเลยครับแลกสูงสุด แปดพัน ไม่เอา เจ็ดพัน ไปกำลังดีเพราะว่าถ้า เจ็ดพัน อ่ะมันได้ของรางวัลผู้จัดการพอดีไงหรือจะให้เติมหมื่นมันก็โอ้ยคนเรามันก็นะเหลือเหลือเก็บไว้เล่นกิจกรรมหน้าก็ได้ว่าอีกอีกเอ่อหนึ่งพันเนี่ยตอนนี้รางวัลผู้จัดการเราแลกมา เจ็ดพัน เราจะได้แมงก็ตัวเล็กเหลือเกินเอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเก้าสาม เก้าโอ้โหมันค้าปีบวกเจ็ดนะแต่ว่ามันค้าปีว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมารับมาให้หมดเลยครับผมเพราะว่าของรางวัลมันไม่จำกัดรอบอยู่แล้วไม่ไม่ไม่หรอกจริงๆกูเล่นรอบเดียวอยู่แล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสอยู่แล้วครับผมเราได้เหรียญมาเจ็ดร้อยเหรียญแล้วนะครับรูปแบบกิจกรรมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมไอ้ตู้เนี่ยเหมือนกูเห็นมาสามรอบแล้วจริงๆนะอ่ะเลือกของรางวัลก่อนครับผมข้างในมีอะไรวะเนี่ยมีบวกแปดมี N สิบเก้า เอ็น จี ยี่สิบ พี แอล เอ เหรออ่ะสายไอคอนก็ต้องลุ้นไอคอนครับผมหลังจากที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะเนาะกับกิจกรรมฟีฟ่าสี่ทั้งหลายเนี่ยเอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าไปลุยเลยรูปแบบสองนะครับกดสักร้อยครั้งใช้สองร้อยเหรียญนะอ่าเราต้องการตั๋วเจ็ดใบเพื่อที่จะแลกไอคอนหนึ่งร้อยเก้าใช่ไหมครั้งแรกผมว่าเต็มที่เลยห้าใบผมว่าห้าใบเต็มที่เลยไม่มีทางที่ผมจะกดครั้งเดียวแล้วได้เจ็ดใบหรอกผมว่าห้าใบอย่างมากเลยนะไปเลยครับ หกใบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกใบว่ะวันนี้มีแววนะเว้ยหาว่าไปอยากทอดไข่เจียวเลยเนี่ยคนละแวว <laughs> จบละไปแลกไอคอนตัวเจ๊งบวกแปดคุ้มกว่าเยอะจริงเหรอเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอคอน <laughs> ไม่คิดว่าผมจะได้ไอคอนตัวแพงๆมากเหรอหรือว่าสถิติเรามันมันการันตีเกินไปไม่เป็นไรเราต้องการอีกใบนึงแล้วเดี๋ยวใบหน้าเราเราใช้อ่าเราเล่นบวกแปดก็ได้เรามีงบประมาณครับของแค่นี้ไปอ่ะเรียบร้อยได้แล้วเห็นไหมไอคอนอิ่มอิ่มจุกจุกไหนดูซิหนึ่งร้อยเก้านะครับโอ้โหเนี่ยร้อยเก้าไอเราก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเคยเปิดนะเนาะเราก็เปิดมาเยอะเหมือนกันนะไอร้อยเก้าเนี่ย <laughs> อ่ะตอนนี้เราเหลือเอ่อเหรียญอีกสี่ร้อยแปดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบเนี่ยเดี๋ยวเราเลือกของรางวัลเนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าบวกแปด เอ็น จี ใช่ไหมมาเอามาเลยยี่สิบ เอ็น จี นะครับบวกแปดลุยเหรียญเราเหลืออีกสี่ร้อยแปดสิบนะครับจริงๆเล่นระดับระดับสองกดร้อยครั้งเนี่ยผมว่าน่าจะได้เจ็ดใบง่ายๆเลยนะเพราะว่าความยากมันแค่สามดาวเนาะนะลุยเลยไป ห้าว่ะขาดอีกสองได้อยู่ได้อยู่ยังไงก็ได้ขาดอีกแค่สองใบผมเล่นทีละยี่สิบดีกว่า โอเคมาแล้วหนึ่ง โอเคครบนะครับมา ยี่สิบ เอ็น จี บวกแปดสวยงาม แล้วก็เรายังเหลืออีกสองร้อยสี่สิบเหรียญนะครับโอ้โหสองร้อยสี่สิบเหรียญมันจะฟุกขนาดที่ว่าไอ้นี่เปล่าวะลองดูดิสองร้อยสี่สิบเหรียญแบบว่า บอ ห้าว่ะล่อซื้อกูชิบหายล่อซื้อจัดๆเลยอ่ะแบบเฮ้ยสันตินายเพิ่มอีก หนึ่งพัน ไหมนายเพิ่มอีก สองพัน ไหมอะไรเงี้ยคอยดูนะผมเหลือเหรียญอีกสี่สิบเหรียญตอนนี้ผมได้มาแล้วห้าขาดอีกสองตั๋วยังไงยังไงผมก็ขาดอีกหนึ่งอ่ะเล่นให้ดูเลยผมว่าผมขาดอีกหนึ่งแน่ๆ ปั๊บ อ่า อ่าหนักเลยขาดสอง <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยกูควรเติมอีกไหมเนี่ยอะควรแหละไปควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดไปลุยครับเอาจนได้กูโดนล่อซื้อซะแล้วอีกสองใบกับอีกหนึ่งร้อยเหรียญถ้าไม่ได้นะกูจะไปเผากะลีนา <laughs> ไปไอ้เหี้ยยังไม่มา ไอ้เหี้ยไม่เอา เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้อีกสองทีเองว่ะอีกสองทีเองว่ะสันติเติมอีกหนึ่งพันไหมเดี๋ยวไม่ไม่ผมตัดสินใจแบบนี้ทีไรผมผิดหวังทุกทีเหลืออีกนิดนึงเนี่ยเติมเพิ่มทีไรชิบหายทุกทีโอ้ โอ้ เหลืออีกทีเดียวอ่ะทุกคนอีกทีเดียวอ่ะกับอีกหนึ่งใบอ่ะโอ้โอ้โอ้ลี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 เอาเบคแฮมมาปั่นโค้งเรียกดวงก่อนถ้าลุงนี้เข้าแสดงว่าตั๋วมาเนี่ย โค้งแบบนี้อ้าว ไม่เข้าว่ะ <laughs> เอ้ยมันน่าผมว่ามันน่าจะลืมอัลกอริทึมไปแล้วแหละกดรอบนี้น่าจะได้นะครับไป ได้ มึงกล้าทำอย่างนี้กับกูได้มึงกล้าทำอย่างนี้กับกูก็ได้นะครับกูไม่เติมเพิ่มหรอกนะกูรับโชว์เลยอะไม่ใช่ครั้งแรกที่มึงทำกับกูแบบนี้มึงทำกับกูสองสามครั้งแล้วล่อให้กูเติมเพิ่มแล้วก็ไม่ให้อะไรกูเนี่ยอะอะไรเนี่ย คนโอ้โหแต่ละคนเราหยุดแล้วแต่ท่านน่ะยังไม่หยุด <laughs> องคุลิมานแหมมีอีกสิบเอาเหรอ เฮ้ยเออว่ะเอาอีกเหี้ยมีอีกสิบแล้วกูกดไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกสิบอีกสิบมันไม่ได้อยู่แล้ว อีกสิบมันไม่ได้แล้วสบายใจได้นะไม่ต้องห่วงอีกสิบมันไม่ได้อยู่แล้วครับท่องไว้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา โอเคหมดละไม่เป็นไรเอาจบจบแล้วให้มันจบไปถือว่าตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะครับเราจะได้ไม่ต้องหันหลังกลับมามองกิจกรรมนี้อีกนะก็ตอนนี้เรารับของมาเรียบร้อยนะครับรางวัลผู้จัดกงผู้จัดการตั๋วสะสมโอ้โหสะสมไปได้แค่ยี่สิบตั๋วเองนะเนี่ยไป ไปลุ้นของในเกมดีกว่าแม่งไหนๆก็ <laughs> กูไหว้มึงอีกทีจีเอ็ม ขอเหอะของรางวัลในเกมเนี่ยกูขอเหอะ ตอนนี้เรามีเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับไปเปิดการ์ด บี พี ก่อนดูดิเราจะมีเงินสักเท่าไหร่จะถึงจะถึงสักเอ๊ประมาณเท่าไหร่วะแสนสามแล้วนะตอนนี้แสนสามแล้ว เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าวันนี้ใบเป้งๆเรามีอะไรบ้างนอกจากบวกแปดกับไอคอนเรามีอะไรน่าลุ้นบ้างวะวันนี้ใบเป้งๆของเรา หลักๆเลยนะ ประมาณ สามถึงสี่ ใบนะเว้ย multi-class สุ่มบวกเจ็ด มี draft บวกห้า แล้วก็ draft ห้าสิบบวกห้าอีกใบหนึ่ง ผมเป็นพวกเปิดการ์ด draft ไม่ค่อยไม่ค่อยเฮงว่ะ ผมเปิดการ์ดปกติก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น multi-class นะครับ โอ้โห ถ้าได้ ยี่สิบ เอ็น จี มานี่ก็ก็กำไรแหละ แต่ว่ามันก็คงยาก ผมว่าผมได้ แอล เอช ประมาณ แอล เอช บี โอ อี ครับผม ไม่ก็ วี ที อาร์ ไม่ก็ เอ็ม ซี นั่นแหละ <laughs> มา ขอลองเปิดใบเดียวดิ บวกเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า อินซีเย่บวกหกกว่า ห้าร้อย เอ็ม กูจะบ้าตาย ตัวแรกแล้วได้อินซีเย่ใบที่สอง เราต้องได้ดีกว่านี้นะครับ หวังว่าคงจะไม่ใช่อินซีเย่นะไอ้อินซีเย่ อินซีเย่ อินซีเย่ ซอสเผ็ด ซอสเผ็ด โอ้โห วัยรุ่นไนจีเรีย โมเสสใช่ไหม โอ้พันเก้าร้อย เอ็ม โอ้ย ตอนพี่ปอนเรียนเรียนคณะอะไรครับ คณะหมูกรอบครับผม พาม <laughs> ใบต่อไปเอาเป็นรับร้อยแล้วกัน จะได้มานั่ง draft กันสักหน่อย โอ้โห แปดเอ็ด เอาออกไปเถอะ แปดสิบ แปดเอ็ด เนี่ย มันน่าจะโห เอา stat เข้ามาก็ได้มั้ยเน้น stat เข้ามาก็ได้ ไม่ค่อยอยากได้อะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วไอ้การ์ดนี้ โอเค คัดประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ได้โรนัลโดอยู่แล้ว จะไปซีเรียสทำไมวะ โอเคไหม draft ร้อยบวกห้านะครับ ใบนี้เราเปิดบ่อยแล้วมันก็มันก็ไม่มีอะไรเนาะ เออ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ไป เฮ้ย โหลดช้าแบบนี้ยังไงครับ โอ้โห เบอร์หกเยอรมัน โอ้โห เคดีล่า เก้าร้อยหกสิบ เอ็ม โอ้โห ปกติวันไหนที่เราเฮงนะเว้ย เราจะเฮงก่อนการ์ดไฮไลท์เสมอ สังเกตไหม แต่ถ้าเกิดว่าเปิดจนแล้วจนรอดจนไปถึงไฮไลท์แล้วยังไม่เฮงเนี่ย แสดงว่าคลิปนั้นหรือ stream วันนั้นเราก็จะเจ๊งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง <laughs> ยังไม่มีวี่แววเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ขอบคุณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดวงจากคุณวสุธรด้วยนะครับ เกลือรอบเช้า โอ้โห รอบบ่าย รอบบ่าย ผมรู้สึกว่าใบนี้ผมจะมาว่ะ เพราะว่ามีคนมีคนส่งมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดวงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้ตัวสักประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม เป็นอย่างน้อยนะครับ อย่าว่างั้นงี้เลยนะ ไปเลย ฉลองดาวนะครับ ฉลองดาว ต้องคัดไหมเนี่ย มีตัวบั๊กไหมใบนี้ต้องคัดปะ stat มันก็มันก็มันก็โอเคแล้วเนาะถ้าไม่ต้องคัดเลยก็ได้นะ เอาจริงอะยกเว้นมึงจะซวยชิบหายจริงๆอะมา แม็กทอมกรีนวูดรอคุณอยู่นะครับ ไปต้องเฮงอ่ะ ใบนี้ต้องเฮงละ เพราะว่าถามผมนะ ใจผมตอนเนี้ยไอคอนคือแม่งถึงมันจะร้อยเก้าก็เถอะ แต่ไม่ค่อยอยากจะหวังเท่าไหร่เลยวะผมเปิดร้อยเก้ามาเยอะมาก เปิดร้อยเจ็ดมาเยอะมาก มันก็ถ้าจะเฮงขอเฮงตั้งแต่ใบนี้เลยครับ คงไม่ต้องไปลุ้นไอคอนแล้วนะ โอเค มา ลุยครับ ยี่สิบ เอ็น จี คัดนักเตะ เจ็ดสิบ คน บวกแปด ดูจากแชทแล้ว โอ้โห ไปเล่นนาย บวกแปด หมื่นห้าพัน เอ็ม กูทำอาร์เซนอล full team ดีไหมแม่งเอ้ยไหนๆก็ชอบอยู่แล้วนะครับทำอาร์เซนอลแถมอีกทีมนึงไหมว่ามันจะรวยเกินไปไหมว่าทำแมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยคืออย่างน้อยๆมันก็แพงกว่าไอคอนหลายๆตัวเลยแหละหมื่นห้าพัน เอ็ม อะแต่ถ้าถามผมนะบวกเก้าโอ้ไม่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 บวกเก้าแล้วกันขายดีกว่า <laughs> จะขายออกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าบวกเก้าเราคงมีแค่บากัมบูแหละที่ผมจะตีติดเก้านะตัวอื่นผมว่าผมตีไม่ติดหรอกนะไม่เล่นนายขายดีกว่าหมดแรงเลยกูวันนี้ เจ็ดพัน ไอ้เหี้ยเออ เจ็ดพัน หมดแรงกูไม่ไม่ดาวแล้วแม่งดาวไปกูก็เกลือกูไม่ดาวแล้วกูเปิดเลยดีกว่าลำไย นะ กูควรดีใจไหมเนี่ยคือฟานเดอร์ซาเป็นนักเตะที่ผมชอบนะเอามาใส่โปรเจกต์แมนยูผมผมได้เลยอ่ะเออเอามาใส่โปรเจกต์แมนยูผมได้เลยนะผมชอบฟานเดอร์ซาไงแต่ว่าตอนนี้ผมมีฟานเดอร์ซาบวกแปดอยู่แล้วอ่ะไอตัวนี้น่าจะใช้งานได้ไหมไม่รู้แต่ที่ผมมีอยู่มันก็เหนียวอยู่แล้วไงเอออย่างน้อยมันก็เอาแมนยูมาให้กูวะคือกูลงสุดได้มากกว่านี้อีกไหมเนี่ย <laughs> ไม่กล้าเปิดไอคอนร้อยเก้าเลยว่ะ โอ้ยมา วิ่งเอื่อยๆตุรกีมาแบบนี้ นูริซาฮินสองร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอ้โหจาน เจ็ดพัน บาทเฮ้ยมีอะไรจะพูดเลยสัตว์ เราลองเปิดเล่นเปิดหัวดิใบนี้มันการันตีบวกห้า เผื่อได้ลั่น โอ้โห เดซยี่ สองพันห้าร้อย เอ็ม ก็ยังแพงกว่าไอใบเมื่อกี้สุ่มมาเลยนะถึงบวกเจ็ดได้มาสองร้อยห้าสิบ เอ็ม ซวยบรมบอกเลย เราเรายังไม่ได้ใช้สูตร สูตรไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกสูตรอะไรวะ กดเรียกกดเรียก กดเรียกกดเรียกดวงมา ได้ไอคอนเอาตีนมาถีบหน้าผมเลยใบเนี้ย ถ้าผมได้ไอคอนคุณเอาตีนมาถีบหน้าผมได้เลยแม่ง สุ่มอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ดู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  ดูดู เอาริวาโดขึ้นจอเออถ้าเอาริวาโดขึ้นจอเขาอาจจะไม่มาก็ได้ใช่ไหม เฮ้ย
ได้ไอคอนเอาตีนมาถีบหน้าผมเลย ใบเนี้ย
บ้านพี่อยู่ไหนครับ <laughs> ซีนานินซีแมนมาว่ะเราเพิ่งพูดไปเมื่อต้นคลิปว่าเราไม่เคยเปิดได้ใช่ไหมเอ้ยผมเหมือนเคยเปิดได้ครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่รูปเนี่ยอันนี้มันน่าจะเป็นรูปใหม่เขาใช่ป่ะผมน่าจะเคยเปิดได้เขาครั้งหนึ่งครั้งเดียวเลยอันนี้จะเป็นครั้งที่สองนะครับไอการที่คุณได้นักเตะไอคอนจากการ์ดเมื่อกี้มันมันใช้ดวงมหาศาลมากเลยนะเว้ยขนาดสุ่มแค่ไอคอนกับกับอีกปีหนึ่งอะแม่งกดแทบตายยังไม่เจออันนี้สุ่มอีก ห้าหก ปีครับผมแล้วได้มาแล้วได้ซีแมนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยขอบคุณมาก <laughs> สูตรเปิดแล้วออกจากห้องครับการันตีของดีเห็นฝรั่งเปิดอยู่ได้ไอคอนร้อยเก้าผมจะเปิดแล้วผมจะเดินออกไปนอกห้องแล้วผมก็จะเข้าไปดู stream กับพวกคุณจะไปอยู่ในห้องแชทกับพวกคุณลองดูเผื่อไม่มีผมอยู่ตรงนี้แล้วแล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับมาแต่ก่อนอื่นขออันนี้ก่อนการันตีบวกห้านะครับ stat เก้าแปด ไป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 เปิดไปไม่ทันตั้งตัว ยังไง เบอร์ยี่สิบโปรตุเกสแบร์นาโดซิลบา พันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ก็ยังดีกว่าไอ้สองร้อยไอ้สองร้อยเมื่อกี้มันทุเรศจริงนะมันถึงเวลาแล้วเหรอครับยื้อไปก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เราดวงดีขึ้นหรอกครับแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้สูตรดองมานานแล้วนะไอ้ก่อนนั้นเนี่ยตอนเราตีบวกบากัมบูตอนเราเปิดแพ็คเราใช้สูตรดองแล้วแม่ง work นะติดเก้าเอ้ยได้ตัวเฮงๆเอ้ยนู่นนี่นั่นมีคนอวยพรกูบ้างไหมเนี่ยมองไปช่องแชทมีแต่กองแช่งเนี่ย เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้ผมผมผมนึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมนึกอะไรออกแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปเป็นคนดูบ้างเดี๋ยวผมจะไปอยู่กับพวกคุณทุกคนแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมมาเปิดอ่าแต่เขาไม่ชอบออกกล้องนะฟังเสียงเอาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน เจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้น้าสันตินะคะ กดแล้วนะ ตัวอะไรอ่ะ อู้ อู้ อ้วน อ้วนต้องให้รางวัลเขา อู้ โอ้โห แพงสุดที่น้าสันติเคยเปิดได้ปะเนี่ย
อะไรฮะ
อ้วนต้องให้รางวัลเขา
ถ้าจะถ้าจะขนาดนี้ก็กดลง stream ให้ด้วยเลยก็ได้นะ เออทีหลังกูจะได้ไม่ต้องมาเปิดเองกูว่ากูมีปัญหากับดวงไปแล้วตอนนี้นะผมว่าดวงผมมีปัญหาว่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย